For every dream's made come true, for all the love I found in you, I'll be forever thankful, baby. You're the one who held me up, never let me fall. You're the one who saw me through, through it all. You were my strength when I was weak. You were my voice when I couldn't speak. You were my eyes when I couldn't see. You saw the best there was in me. Lifted me up when I couldn't reach. You gave me faith 'cause you believe. And everything I am because you loved me. Oh, I'm everything I am because you loved me. So excuse me for getting, but it's things I do. You see, I've forgotten if they're green or they're blue. Anyway, thing is, what I really mean. Yours are the sweetest eyes I've ever seen. And you can tell everybody this is your song. It may be quite simple, but now that it's done, I hope you don't mind, hope you don't mind that I put down in words how wonderful life is when you're in the world. Somewhere over the rainbow, way up up high. There's a land that I heard of once in a lullaby. Someday I'll wish upon a star and wake up where the clouds are far behind me, where troubles melt like lemon drops away above the chimney tops. That's where you find me. Somewhere over the rainbow, bluebirds fly. Birds fly over the rainbow. Why then, oh why can't I? Can't I? I'm every woman, it's all in me. Anything you want done, baby, I do it naturally. I'm every woman, it's all in me. I can read your thoughts right now, everyone from A to Z. Oh, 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 oh. I'm every woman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 .
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ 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 สวัสดี สามร้อยเจ็ดสิบห้าปีรวม
นี่นี่อย่าทะลึ่งนี่เรายืนรวมกันเนี่ยนะ
เท่าไหร่คะ
ยุคสุโขทัย
ถ้ารวมพี่ด้วยนี่ไปเชียงแสนเลยนะ
โดนไหมเนี่ยโดนไหมโดนไหมเดี๋ยวเถอะ
เอาเข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
เอาแต่ว่าก่อนอื่นเลยต้องขอขอบพระคุณผู้ชายที่อยู่หลังเปียโนด้วยค่ะพี่หนึ่งจักรวาลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวบทเพลงนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในคอนเสิร์ตด้วยใช่ไหมคะคุณพี่หนึ่งคะ
ใช่ครับ
แล้วคุณพี่จะออกมาเต้นอะไรกับเขาบ้างไหมคะ
ไม่ไม่น่า
ดูหน้าต้องเต้นบอยแบนด์ค่ะ
คอนเสิร์ตนี่คอนเสิร์ตอะไรครับ
Be a Woman ค่ะชื่อคอนเสิร์ตเป็นเรื่องของผู้หญิงผู้หญิงกัน
เรื่องของผู้หญิงผู้หญิง
ผู้ชายไม่เกี่ยวผู้ชายไม่เกี่ยว
นอกจากสามสามสามท่านแล้วยังมีท่านอื่นอีก
มีอีกไหมฮะ
มีค่ะ
มีใคร
มีพี่มาม
เอาพี่มัม
มัมใช่เหรอ
ฮะ
มัมเป็นเรื่องของผู้หญิงเหรอ
ใช่ woman กันถูกแล้ว
มีมัมแล้วมีใครคะ
คุณรัตเกล้าอมรดิตค่ะ
คุณภาพเสียงทุกท่าน
พี่ตุ๊กกันว่ามาเลยดีกว่าว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้บอกว่าผู้หญิงห้ามพลาดด้วยประการละทั้งปวงทำไมพี่ตุ๊กคะ
ค่ะก็มันก็เป็นเขาเรียกอะไรครับภาษาอังกฤษ desire เนี้ยค่ะเป็นความปรารถนาของผู้หญิงใช่ผู้หญิงต้องการอะไรผู้หญิงอยากจะเป็นอะไรอะไรเงี้ยไปดูกันได้ในคอนเสิร์ต
แล้วพี่ต้องการอะไรล่ะคะ
พี่ก็ต้องการเหมือนคุณละค่ะ ต้องการความสุข
แต่แต่ละคนถ่ายทอดแต่ละแบบไหมฮะ
นี่เป็นสไตล์สไตล์ไปมีมีมีใครสไตล์ไหนอะไรไงบ้างฮะ
ของพี่ตุ๊กนี่อะไรนะจ๊ะ
พี่นี่ก็จะเป็นผู้หญิงตามแบบฉบับที่ทำอะไรได้ทุกอย่างเพื่อคนที่เรารักทำทุกอย่างแล้วในที่สุดวันหนึ่งเขาก็ทิ้งเราไปเดี๋ยวเขาก็ทำใหม่ทุ่มเทให้คนใหม่ต่อไป
ไม่ท้อ
คือเอางี้ชีวิตส่วนตัวนั่นแหละ
ก็มีความสุขได้ตลอด
สุขมีความสุข
แล้วอย่างพี่ตู่ล่ะคะจะเป็นคอนเซ็ปต์ยังไงคะ
ของพี่เหรอคะเออเป็นเพชร
เป็นเพชร
แข็งแกร่งแข็งแกร่ง
แข็งแกร่งขอโทษนะครับพี่ผมถามสักนิดได้ไหมฮะว่าจริงๆแล้วความรักคือความอดทนใช่ไหมฮะอย่างเงี้ยคือมันเหมือนกับชีวิตจริงของพี่หรือเปล่าครับขอโทษนะฮะอันนี้คืออยากรู้อยากรู้จริงๆฮะหรือว่าพี่เอาชีวิตจริงพี่มามา
บอกมาเรื่องมันนะให้เอาให้รอดก่อน
ขอผ่านนะขอผ่านเลยนะพี่ตุ๊กพูดถูกเลย
รักต้องแข็งแกร่งถูกต้อง
แล้วของพี่แพทนะคะ
ของแพทนะคะก็เป็นความรักที่อยู่ในรูปแบบสวยงาม
อีกสองแบบนะครับพี่มัมพี่มัมเป็นยังไงครับพี่มัม
โอ้โหทุ่มเทยิ่งกว่า
เจ็บแต่ยอมโอ้โหตรงตรงคอนเซ็ปต์พี่มัมเลย
เจ็บแต่
เจ็บแต่ยอม
อ้าวพอมัมเสร็จแล้วเหลืออีกท่าน
ต้องเหน่ง
ต้องเหน่ง
รัดเกล้า
เป็นความรักแบบใช่ไหมในรูปแบบอ่อนไหวค่ะ
อ่อนไหว
sensitive เงี้ยเหรอคะ
เพราะฉะนั้นทุกคนจะถ่ายทอดรูปแบบความรักผ่านบทเพลงแต่จะบอกอันนี้เดี๋ยวเข้าเรื่องส่วนตัวนิดนึงเมื่อสักครู่ร้องเพลงขึ้นคอนเสิร์ตกันแล้วแต่นี่คุณแม่วันครั้งก่อนนี่ขึ้นคอนเสิร์ตของตัวเองเต้นระเบิดเถิดเทิงเลยหนูเห็นแต่ล่าสุดไปเรียนเต้นอีกแล้วแต่คราวนี้ไปเรียนเต้นฮิปฮอปค่ะ
จริงเหรอ
เพื่ออะไรครับ
นันทิดา
กำลังกำลังจะไปคลาสว่าลูกลูกอยากเรียนฮิปฮอปเราก็บอกอ๋อเหรอลูกแต่เอ๊ะลูกมันเข้าไปสิบห้าแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมันไปฮิปไปฮอปที่อื่นเราก็ไปด้วย
ไปโยก
ฮิปฮิปฮอปฮิปฮอปอะไรเนี่ย
แต่เราจะฮิปฮอป
พี่ต้องร้องร้องเพลงกับเขาด้วยไหมเป็นแบบไหนลองเพลงพี่แล้วพี่ฮิปฮอปด้วยได้ไหม
โอ้โหเพลงคุณนันทิดาแล้วฮิปฮอปเนี่ยยาก
ได้ได้แล้ว
เออนี่ไง
จะตักพิง
ได้ได้นะ
เออเออ
ไม่อันนี้เราก็แบบว่าเผื่อลูกเราเป็นสาวแล้วก็ไปฮิปฮอปไปเต้นกับใครเราก็ไปด้วย
ได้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 
แต่ต้องถามสักนิดนึงนอกจากห้าท่านแล้วเนี่ยนะฮะมีความพิเศษตรงอื่นอีกไหมฮะสำหรับคอนเสิร์ตนี้
น่าจะเป็นในเรื่องของการที่พวกเราปกติจะร้องเพลงจะร้องเพลงของตัวเองใช่ไหมร้องเพลงไทยแต่คราวนี้จะเป็นโอกาสที่ร้องเพลงสากลเยอะมากเลย
ไม่ได้ร้องเพลงของตัวเอง
มีบ้างมีบ้างมีบ้างเพลงตัวเองก็มีบ้างแล้วก็ rearrange ใหม่หมดเลยโดย
หนึ่ง
พี่หนึ่งของเรา
เพลงเพราะกันทั้งคอนเสิร์ตแน่นอน
เมื่อไรที่ไหนอย่างไรเขาจะได้ไปจองบัตรหาซื้ออะไรกัน
หรือบัตรหมดแล้ว
บัตรหมดแล้วเหรอ
รอบไปหมดแล้วโซเอาแล้วรอบค่ำนะคะ
วันที่เท่าไหร่คะพี่คะ
วันที่ยี่สิบแปด
พฤศจิกาค่ะ
ที่ไหนคะ
Royal Paragon Hall
พารากอนฮอลล์ยี่สิบแปดพฤศจิกายนรอบบ่ายหมดแล้วเหลือรอบค่ำเพราะฉะนั้นรีบไปจองบัตรกัน
มันเรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตของความสุขความสนุกความซึ้งมีครบ
ใช่ค่ะ
ครบรสนะคะ
ค่ะ
จองกันได้เลยต้องขอขอบคุณค่ะทั้งสามท่านดีว่า
ขอบคุณครับพี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวพี่ไปส่งนะฮะเดี๋ยวพี่ไปส่ง